สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเพ็ญ ชาแนลค่ะ วันนี้ก็เป็นรอบบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฝนตกปล่อยๆ แล้วก็แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงเย็นไม่รู้ว่าจะมีฝนหลงฤดูมาหรือเปล่า เมื่อวานเราก็ได้รับข่าวดีของแอ้มชลธิชา เซ็นสัญญากับค่ายแกรมมี่ไปเรียบร้อยน้องแอ้มของเราก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ขอบคุณ ขอบคุณพลังความรักความเมตตาจากคนดีๆรอบตัวหนูทุกคน ที่เป็นแรงผลักดันให้หนูสู้ และประตูสู่บ้านหลังใหญ่จะไม่เปิดรับหนูถ้าไม่มีครูผู้สร้าง ครูสลาคุณวุฒิ ผู้พาหนูสู่ชายคาบ้านหลังใหญ่แกรมมี่โกลด์ หนูจะร้องเพลงที่หนูรักให้ดีที่สุด ส่งความสุขให้ทุกคนด้วยเสียงเพลง เอ็นดูและอุ้มชูหนูด้วยนะคะ ขอเป็นลูกหลานเป็นพี่น้องกับทุกคนจะเดินอย่างมั่นคง
หนู
และดูแลความฝันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ กราบขอบคุณทุกความรัก ด้วยหัวใจแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ นี่ก็เป็นคำที่น้องแอ้มได้โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เราไปฟังที่น้องแอ้มพูดสดๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอ้มดวลเพลงชิงทุนนะคะ น้องแอ้มก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน แฟนเพลงดวลเพลงชิงทุนนะคะ ตอนนี้เพลงคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอ้มเจ็ดล้านวิวแล้วค่ะ น้องแอ้มก็ต้องขอฝากติดตามผลงานเพลงของน้องแอ้มทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆ ผู้ใดที่ยังไม่ได้พอกันก็ไปพ้อตามกันตามงานต่างๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ